สวัสดีค่ะ พี่เนญ่ากับน้องณิชาพาเพลินนะคะ วันนี้จะพามาทำอะไรกันคะเด็กๆ พามากินส้มตำนะคะ
ให้ช่วงจ้ะ
อันนี้ส้มตำฝีมือ คุณแม่แหม่มนะคะ คุณแม่ก็ทำส้มตำ
แม่
เมื่อวานครั้งแรกวันนี้ครั้งที่สองวันนี้ก็สูตรสูตรไม่ตายตัวเหมือนกันนะคะ หยิบจับอะไรในตู้เย็นได้ก็เอามาทำนะคะ
เฮ้ยคุณจิ๋ว
เดี๋ยวต้องให้พี่เนญ่าลองชิมดูก่อน อันนี้มีไข่ต้มนะคะ แล้วก็ น้ำส้มตำเหลือคุณแม่ก็เอา
ขนมจีน
ขนมจีนนะคะ ไปคลุกไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า อันนี้ไก่ เค เอฟ ซี นะคะ
ชิมส้มตำ
ซื้อมาแล้วเหลืออีกหนึ่งชิ้นก็เลยเวฟให้น้องณิชา น้องณิชามี ข้าวไข่ต้มนะคะ
อยากดูพี่ไปอะ
น้องณิชา วันนี้หนูกินข้าวไข่ต้มนะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ เป็นไง เรามาลุ้นพี่เนญ่ากินกันดีกว่า เป็นไงคะพี่เนญ่า
อยากดูพี่ไป แม่เลย
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
เยี่ยม
เยี่ยม อร่อยมาก วันนี้ใส่พริกแค่สองเม็ดค่ะ เมื่อวานใส่ไปสี่เม็ดพี่เนญ่าบอกเผ็ด
แม่
มะละกอจากลพบุรีนะคะ
แม่คะ แม่คะหนู
กุ้งนะคะ กุ้งแห้ง อันนี้สั่งจาก ในเพจนะคะ ในเพจฮาซันอาหารทะเลนะคะ อ่ะลองชิมที่ณิชา ณิชากินอะไรคะ
ไก่
ลองกินข้าวก่อน ณิชากินข้าว เป็นไงพี่เนย่า ลองกินกุ้ง
อร่อย
กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ
ดูดิ
กุ้งแห้งนะคะ เป็นกุ้งแห้ง
น้ำน้ำน้ำ
ส้มตำปลาร้านะคะ
กินไก่ก็เผ็ดแล้วอ่ะ แม่เดี๋ยวกินไก่ก็เผ็ดแล้วอ่ะ
น้องณิชาบอกกินไก่ก็เผ็ดแล้ว กินข้าวลูกนี่กินข้าว
ฮะแม่ ดูสิ เจ๊เจ๊
ค่ะ ก็เป็นเมนูอาหารเช้าวันนี้นะคะ น้องณิชาเป็นเมนูไข่ต้มคลุกข้าวนะคะ แล้วก็พี่เนญ่าอยากกินส้มตำคุณแม่ก็เลยตำส้มตำให้แต่ว่าตำแบบไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปวดท้อง อันนี้มีใส่หมูยอนะคะ หมูยออุบล เป็นไงคะรสชาติหมูยอ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
น้ำเผ็ดเผ็ดอืม
เผ็ดไหมลูก มากค่ะ พี่เนญ่าบอกว่าไม่เผ็ดค่ะ เผ็ดนิดหน่อย เผ็ดไม่มาก กินยังไงให้อร่อยต้องดูพี่เนญ่ากินนะคะเด็กๆ มีไข่ต้มด้วย ถ้ารู้ว่าจะเผ็ดเราต้องกินไข่ต้มไปด้วยนะคะเทคนิคการกินนะคะ วิธีการกินยังไงไม่ให้เผ็ดมาก
อร่อย
ก็ต้องมีไข่ต้มควบคู่ไปด้วยนะคะ เพราะเด็กๆกินเผ็ดมากไม่ได้เดี๋ยวจะปวดท้อง แล้วคนนี้ล่ะกินเผ็ดได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ไม่ได้
ได้ได้
น้องณิชาไม่กินผัก กินแต่ไข่นะคะ เมนูไข่ อันนี้นะคะเผื่อใครสนใจทำเมนูส้มตำนะคะ ใส่กุ้งแห้งนิดหน่อยอร่อยมาก ค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องพี่
บ๊ายบาย
ช่องพี่อะไรคะ
พี่เนญ่ากับน้องชาพาเพลิน
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เนญ่ากับน้องณิชาพาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ